บัดนี้วันที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบหก ที่ข้าพเจ้านายสุทธิศักดิ์ แปรสันเทีย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบู ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุโต คุเนหิ ทะละมาโน ทานิปารมีหิ จะทิสติยาวชีวัง อหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคะโต ปูเชมิรัตนะตยัง ธัมมัง จารามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุ อัตลา คัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขโมคทัง สักเคกเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเนทีเประเทจะข้าเมตลุวนาคาเนเคหวัตุมิเขเต ภุมาจยันตุเทวาชลถะลาวิสเมยขะคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังโมเนวราวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสมนากาโลยัมภทันตา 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 สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสานังอัญญังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังธัมโมเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสานังอัญญังสังโฆเมสานังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเม รัตนะภูตสรีรจิตตังธัมมังนะเม รัตนะภูตวิสุทธิสารังสังฆังนะเม รัตนะภูตสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัต นาตยวหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตะ คุณโยควะสัพวัตตังอัสสุมิตยามหิปิตเทวยถาติทันเทเอกังวินาตติตะเลสมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิทยังอติ ทุทัสสะ อติ ทุทัสสะถังวินยูหิ ปันถิจะชเนหิชวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกถันจุปลาภนียังเคสันจิสุถุวิธิตังคุณกายตายานาเมหิเอวะ ชาณตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนสิสุทะ สุทธปสาทฐานังปุญญาธิกา นามัส สมุต ตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจนะมุขสารนังคตานังปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานาสาชิกิริยายุปนิสยาทังสัมมากิเลสมาระโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลอุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคัมมนียะเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสานังคตัมหะรัตเตนทิวังคณเนสุนามัสสมานาปูเชมาจาปิสสตังสุปสันนจิตา ตัฏฐานุ ปาลิจริยาสทารตาจะปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุ เตเชนะตะสัจจสทาปิสุวัติโหตุโยจะ โยเจทะ ธัมมจะธัมมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโพชังตะโสปนิสย จยายะ อายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโล แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหมลาปกาโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลาสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวลันตังเสียสานามามิโลกาสนาฐานจวินายกันจตันเตสถาเตชะสิทธิโหตุสาพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตาสสะตุสาเสสิโลกาสะวิสุทธิมาคังนิยานิโกธรรมทลาสทาลีสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวลันตังเสียสานามามิโมหะปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสาพันตรายาจวินาสเมนตุสาธามเสนาสุขตานุโคโยโลกาสปาปุปกิเลสเชตาสันโตสยังสันติโยชโกจะสวา ขาสัทธัมมังวิหิตังกโรติสังขังวลันตังเสียสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีเลสีทิงทันเตชะสาเตชะสิทธิโหตุสาพันตรายาจวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนะโมการอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมาสสวาคาตาเสวเตนิสนโม มหาสังฆาสาปิวิสุทธสีลทิทิโนนะโมโอมาตายาลาทาสลาตนะตยาสสาทุกังนะโมโอมะกาตีตาสตาสวทุตยาสปินะโมกาลาปภาเวนะวิคาฉันตุปัทวานโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุ สัพพทานโมกาลาสเตเจนะวิธิมิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสกเกสุเวรติกบิลวาทุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสาทิงปัญญมาเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวระ อรหันเตหิสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิเปตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะอัตโขจุตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถโหเสยังโขภควาสกเกสุเวรติ กบิลวาทุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเขนะสาทิงปัญญมาเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะรหันเตหิสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิเปตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะยานุนามยัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยมาอุปสังกมิตวาภวโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยยามาติอตโขตาเทวตาเสยถาปิวนามะพลวาปุริโสสัมมานิตังวาภาหังภาษาเลยาภาษาลิตังวาภาหังสัมมิเชยาเอวเมวะสุทาวเสสุเทเวสุอันตรายหิตาภวโตปุระโตปาตุลังสุตโขตาเทวตาหวันตังวิภาเทวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังติตาโขเอกาเทวตาหวโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวาอปลาทิสังคันติ อัตโขปลาเทวตาโหโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตตระภิกขโวสมาทังสุจิตังอโนจุกามกังสุ สารติวเนตานิคเหตวาอินชียาลัก ยานิลักขันติปันติตาดิอัตโขปลาเทวตาโหโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหจเมชาเตจะ ตาลันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขปลาเทวตา ภะโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสานังคตาเสนเตคเมสันติอภายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญเยปิเตภิกขเวเหสุงอติตมาทานังอสันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมวิวันตานังเอตปรมีวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาวิมาหังอิตาหิเอปิเตภิกขเวภุสันติอนาคารมัทานังอสันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมวิวันตานังเอตปรมีวเทวตาสันนิปติตาภุสันติเสยถาวิมาหังเอจาหิอาจิกิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิเตสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิเตสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาสสาธุกัมมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวังมันเตติโขเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวะเอตตโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยะถาภูมาตถาสิตาเยสิตากิลึกขพลังพหิตตาสมาหิตาปุถุเสียหาสันลินาโลมังสาวิสัมพุโนโอทาตมสาสุทาวิสานุมนาวิลาฟินโยปัญปัญจเตยตวาวเนกาปิลวัตเวตโตมิสัทธาสาวเกสาเนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาทภิกขโวเตจะอาตปมะกะลงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาโตสุยานังอมุสานาสาสนังอเปเกสัตมาทคุงสาสังอาสัตตลิงสตังเอเกสาสานังอมนุสา อมาสสงอเปเกนันตมาทักขุงทิสาสัพพาพุทธาหุงจันทสัพพังอภิญญายาวากิตวานาจักขุมาตโตมิสัทธาสาวเกสารเนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโวเยวหังกิตเยสามิกิลาหิอนุปุปโส สัตตาสาสาวยาคาภุมากาปิลวัฏวะอิชุมันโตอิชุมันโตวานวันโตอเสโนโมทมานาภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังสาสาสาวิมตายาขานานาตวะโนอิชุมันโตอิชุมันโตวานวันโตอเสโนโมทมานาภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง ตาตากิลาติสาสายาขานานาตวายโนอิชุมันโตชุมันโตวานวันโตอาสโนโมทมานาอภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสาสาสายาขานานาตวายโนอิชุมันโตชุมันโตวานวันโตอาสโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญหตายาขานานาตวายโนอิชุมันโตชุมันโตวานวันโตอาสโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังคุมพิโรราชัยโกเวปุลาสนิเวสนังพิโยนังสตาสาสังยาขานังไปรูปัสติคุมพิโรราชัยโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันใจสังราชาตระโทปสาติคันธาปานังอาทิปิมหาชาสโสพุตาปตาสภาวโวอินทามาภะราชิมันโตชิมันโตวันวันโตสโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังทกินันใจสังราชาวิรุณโหตปสาติกุมภานานังอาทิปิมหาราชายาสสิโสพุตาปิตาสภาวโวอินทนามาภะราอิชิมันโตชิมันโตวันวันโตสโน โมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังปฏิมันใจสังราชาวิรูปโคปสาตินาคานังอาทิปิมหาชาโสปุตาปิตาสภาวโวอินทนามาภะลาชิมันโตชิมันโตวันวันโตไสโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญญชังราชากุโรตปสาติยาคานังอาทิปิมหาราชาโสปุตาปิตาสภาวโวอินทนามาภะลาชิมันโตชิมันโตวันวันโตไสโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนัง บุริมาหิสังทาราโถทังหิเนวิรุณโกปัสเมนรูปะโขกุโรอุตรังหิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาเตโลทิสาทาธารมานาทังสุเนกาปิโลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาภูวันตินกาสถา มายากุเทนเทเวมายากุเทนถุเวเทนถุวิภูจวิภูโทสาจันโนกามเถโถจกินมันถุอินมันจุตาปนาโทโอปมันโยเตเทวสุโตจมัตตริจิตเสโนจคันดาโพนโรราชาชโนสโป อาคูปัญจเสโขเทวะเต็มพลูเทวสสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสาราชิปิโมทมานาภิกาโมภิกุณังสมิติงวนังอาถาคู นาภาสานาคาวิสาราสาสาจกากรรมราสตาอาคูปายาคาสายาติปยาเมื่อตถาจาอาคูนาคาทาสิโนเอราวนโนมหานาโคโสภาคาสมินิงวนังเยนาคราเชสาสารันติทิปาทิชาปาขีวิสุวิสุตจักขุเวหาสาเตวนวาจปตาจิราสุปนาอิติเตนามังอภยันตทานาคราชานมสิสุปานโตเขมกาสิปุโธสันหาวาจริวันตานาคาสุปันนาสมกังอุพุทังชิตาวสัเทนะสุปทังอุสุราสิตาวภาตโลปวะเตเต อิทิมันโตสสิโนกาลกัญชามหาพิจมาอสุราทางเวคสาเวปติติสุจิจิจปหาราโทนมุจิสหทัสันจะปริปุตตานังสเพเวโรจนามกาสนะหิตวาปริงเสนังลาหุปตุมบาขมุงสมิตานิปัตันเตภิกขุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเทโย ปฐวีจะเทโช วายโยตถาขมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะสาธเมตากรุณากายิกาอาคูเทวายาสสิโนสเสเตสสะกายาสาเปนานาตวิโนอิชิมันโตชิมันโตวันวันโตสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะสมาจะทุเวยมาจันทสุมิสาเทวาจันทมาคูปราคิตาสุยาสุมิสาเทวาสุยามาคูปราคิตานาคตานิปราคิตวาอาคูมันทวรากาวสูนังโตเสโทสักโกปาคาบรินโตเสเตสะกายาสาเปนานาตวิโนอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังอาถาคูสัพพุเทวาชลามาคิสิขาลิวะอริตกาจโรชาจุจะอุมาภูปนิพาสิโนวรุณาสธรรมาจตุราชเนชกาสุเลยาลุจิลาอาคูอาคูวัสุเนสิโนเสเตหรากายาสเพนานาตวิโนอิทิมันโตชิมันโตวานุมันโตสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวาสสิโนเสเตสรากายาสเพนานาสวโนอิทิมันโตชิมันโตวานุมันโตสสิโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังสุกากนุมหาอรุณาอาคูเวคราตโวทาคายาปโมขาอาคูเทวาวิจักนา สธามตาหาลคชามิสกาจายาสิโนอะธนยังอาคาวชุนโนโยชิสาอภิวัสติสเสเตสรากายาสเพนานาตวันโนอิชิมันโตชิมันโตวันวันโตไทโนโมทมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุตายามากัตกาจายสติโนสัมมิจการามเสถาโชตินามาจาอาสวานิมาลติโนอาคูทาคูปนิมิตาเสเตสรากายาสเพนานาตวันโนอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตไสโนโมทัมมานาภิกาโมภิกขุนังสมิติงวนังสเตเตเทวนิกายาสเพนานาตวันนิโนนามานุเยนาคันชุงเยจันเยไสสาปะสาปวุฒชามติมาขีลังโอคตินมนาสวังทะเคโมขรังนาคังชันทางวาริตาริรังสมาปรมัตโตจะปุตตาอิมโตสานังกุมาโลทิโสโสปะคาสมิติงวนังสาสพมโลกานังมหาพมาภิจิตติปปันโนชิมันโตปิสมากายโยเรสาสิโสเสเสสอิสราคูปเจกวสติโนเตสันติมัจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะเพเตจะสัพเพอภิกันเตสินเตเสเวสวัมมะเกมะเทนะอภิกามิปัสสกันสามันทิยังเอตคันถะพันธะราเคและกันวัตุสมันตาปริวาเลธมาโวมุจิตโกตินังอิติตาสามาเสโนกานาเสนังอเปสีปานินาตมหัจจสลังกตวานเประวังยถาภูตโกเมโขทยันโตสวิชุโกตถาโสปัจุทาว ติสังกุโทยังวเสตังจะสัพพังอภิญญายาวกิตวานัจจกุมาตโตมิสัทธาสาวเกสาเนเตมาเตนะภิกันตาเตวิชานาจะภิกขโวเตจาตปมะกลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวิตระขีภกามุง เนสังโลมัมปิอินชยุงสพเพวิชิตะสังฆามาพยาติตาสัสสิโนโมทันติสัพพุเตหิสาวกาเตชะเนสุตตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง เสวนาจะพาลานังปันถิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวะโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิหิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสาจารจะสิปัญจะวินโยจะสีกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตชาลาสสังโฆนากุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังโฆนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอาลติวิรติปาปามัชฌปานาสสัญญโมอัปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมสวนังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัสตาสมนานันตทัสนากาเลนะสัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยันจริสัจจานะทัสนังนิพพานัสสาจิกิริยาเจเอตัมมังคลมุตตมังพุทธาสโลกธรรมเมหิจิตังยาสนกรรมติโสกังเวชังเขมังเอตัมมังคลมุตตมังเอตาสานิกตวานะสัพพะธัมวราชิตาสัพพะโสติงฆาฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสาเคสุวายังรัตนังมณีตังนโนสมาอติตถาคเตนะอิธามิพุเทรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิลาคังอมตังมณีตังยถาจคาสกายมุนีสมาหิโต นเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิธรรมิธัมเมรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสโถปริวานยีสุจิงธรรมาทิมานาจริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะละโมนวิชติอิธรรมิธัมเมรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐตังปสาทาจัตตาริเอตานิคานิโหนติเตทักขินายาสุกตาสสาวกาเอเตสุทินานิมหาปราณีธรรมิสังเกตรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเหนนิกามิโนโคตมสาธามิเตปฏิบัติตามดังวิหารธามุทานิพุติงพุญญมานาธรรมิสังเกตรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังบุรานังนวังนาทิสัมภวังวิราจติตายติเกภวะสมิงเตขีนปิชาวิลุนชานธานิพันติยายธรรมิยัมปติโปอิธรรมิสังเกตรัตนังมณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวะ อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปชาอัตตทันตสะโพสัสสะนิจังสัญญาตะจาริโนเนวะเทวนะคันทโพนะมาโลสหพรหมุนาชิตังอปชิตังกะยิลาตถารุปัสสะจันตุโน สิบสี่ บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตาชานะตาปัสสตาอะระหะตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปะระมะ ปะรายะมาอิติกิลายะมาปิตกสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานยะขะเหนะมาอาการะปริวิตักเกนะมาทิฏฐินิชฌานะขันติยามาภัพพะรูปตายะมาสัมมโนโนคะลุยะถาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยาถาอิเมธัมมา กุอกุศลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวิญญูกลหิตาอิเมธัมมาสมตาสมันทินาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติอัตตุเมเหปชาเหยะถะยะถาตุเห อัตตนาวะชาเนยาถะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาสอนาวชาอิเมธัมมาวิญญูปสัทธาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัตตุเมเหอุปสัมปชาวิหาเรยาสาติ สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตมาปมายุงชลูปนิตาสะนสันติตานาเอตังพยังมนเนเปขมาโนปุญญานิกายลาถาสุขาวหานิอุปนียติชีวิตมาปมายังจลูปนิตาสะนสันติตานาเอตังพยังมนเนเปขมาโนโลกามิสังปัจเจเหสันติเปโขโยทะกายเยนะสังยโม วาจายาอุทเตตสาตังตาสาเปตสาสุขายะโหติยังชีวมาโนปะกโรติปุญญังธัมโมหเวราคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนทุขติงคาสติธรรมจารีสาเพสังขารานิจาติยถาปัญญายปัสสติอธิพินติทุเขเอสมโควิสุทธิยาสาเพสังขาราทุขาติยถาปัญญายปัสสติอธิพินติทุเขเอสมโควิสุทธิยาสาเพธัมมานัตตาติยถาปัญญายปัสสติอธิอทันนิพินติทุเขเอสมโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐานเมเกสุติยังอาหุตากิกาเอตทัญญายเมธาวีตังคันเหยะอปัณณกังพหุงเวทานังยันติปัปภะตานิวนานิจะอา รามลุขเจตยานิมนุสสาพยาตาจิตาเนตังโขสานังเขมังเนตังสมุตตมังเนตังสมาคัมมาสัพพทุขาปมุตตติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสานังคโตจันตายสัจจานิ สมปัญญายะปัสสติทุกขังทุกขะสมุปาทังทุกขะสะจาติกมังอริยัญจาทังกิกังทุโขปะสมคามินังเอตังโขสนังเขมังเอตังสัมมาคัมมะ เอตังสะเอตังโขสนังเขมังเอตังสามุตตมังเอตังสามาคัมมาสัพพทุกขาปมุตตติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคมยะนัมปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะถา ยะถะตีตัมปะหีนันตังอปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธามะนุพลุหเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อเจวะกิจจมาตัปปังโกชนามะหุเอพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังขรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมทันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะแปล ชราธัมโมมหิชรังอนาทิโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาทิโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนาทิโตเรามีความเจ็บ เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นสิ่งต่างๆก็จะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสะโกมหิกัมมัทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปัสเสโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นพึ่งอาศัยยังกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิภยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามเหหิสัมปทังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรันตานันจะเตเชนะรักขังบันทามิสาภาโส ยี่สิบ บทสวดเทวตา ปัตติทานคาถา หันธรรมยังเมธานาคาถาโยพนามัสเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเลโพธิกะเลจะหิงเดหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิจาโสถิงกะโลนเททวิหารมันทะเลเทราจมาชานวกาจะพีขโวสาลามิกาทานปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาเสสลาสปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจานทสัมภวาสังเสสชาตาทโวปฏิกานิยานิกังธรรมวลังวจิตเต สัพเพปิทุคาสกโลนตุสังขยังท้าจุลังหตังธัมโมธัมมันทลาจะบุคลาสังโฆโหตุสมโควาตายจาหิตายจาอัมเหระขตุสาธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนรุทิงสัมบาปุเนยามาธัมเมเรียปเวสิเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานะคาถาแปลหันธรรมยังเวทานาคาถาโยพนามาเส ปุญญสิทานิกตสายานัญญานิกตานิเมขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตปะมานกา และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหามาตาปิตาทโยคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจาปยาทิฏฐาวาอัญเยมัชฌัตตเวริโน ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา และมีเว้นการนั่งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ปัญเจกจตุโวกาลาสังสารันตาภวะภเวมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเม สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว อนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปชานันติ ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เทวาเตสังนิเวทยุง ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินานะปุญญานัง อนุโมทนาเหตุนา เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตา สัทธาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนเขมปทัญจะปปนตุเตสัสสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ